ของการจัดงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นในช่วงช่วงกลางวันค่ะก็จะเป็นงานแถลงข่าวค่ะเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะคุณมีนคุณปิงอย่างเป็นทางการของ It's Skin ค่ะแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นงาน fan meet ของคุณมีนคุณปิงค่ะ
อืม
อืม
ทราบมาว่าก่อนวันนี้ที่ได้จัดงานเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าสองหนุ่มนี่คือแบบสร้างกระแสให้กับตัว It's Skin เยอะมากเลยอันนี้อยากให้ช่วยเล่านิดนึงค่ะ
ค่ะก็ทั้งสองท่านนะคะก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เซรั่มของเรานะคะได้ใช้เนาะก็ดีใจที่ทั้งสองท่านแบบช่วยสร้าง engagement ให้กับทางแบรนด์ตลอดค่ะแล้วก็เราก็ได้รับ support ที่ดีจากทั้งแฟนคลับของทั้งสองท่านค่ะก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ทั้งสองท่านมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราค่ะ
อืมอ่ะอยากมาถึงมีนกับปิงวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างซุ่มซ้อมกันมานานมาก
ครับก็ ใช่ครับก็ซุ่มซ้อมครับซุ่มซ้อมแล้วก็อ่าในโชว์นี้พวกเราก็ซ้อมมาก็ซ้อมมาหลายครั้งครับในการ
ใช่ ใช่
จะเตรียมโชว์เนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันยังตื่นเต้นอยู่เลยตอนนี้ครับผม
<laughs> หลายครั้ง
เออ
เต็มที่ครับ
ปิง
ก็สนุกสนุกครับครับผมก็สนุกดีครับก็แต่เชื่อว่าแบบทุกคนน่าจะแบบ enjoy กับโชว์ของเราอะครับเพราะว่าคือโชว์ของเราคือทุกคนน่าจะร้องตามได้นะพี่มีน
ใช่
แบบใช่แบบมันเป็นเพลงที่แบบแบบโยกได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเรามีการแชร์ไอเดียกันยังไงบ้างคะสองคน
ใช่
แบ่ง
แชร์ไอเดีย
เดีย
แบ่งกันว่าจะจะแบบ
ในการทำโชว์อะไรอย่างเงี้ย
เสนอกันว่าจะเอาตรงไหนเข้าเอาตรงไหนเพิ่มหรืออะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ครูคิดนะครับ
อ่า
ครูคิด
เยี่ยม
เรา
<laughs> ครู
แล้วอย่างเราอะเรากังวลในด้าน part ร้องหรือ part เล่นเกมมากกว่ากัน
น่าจะผมจริงจังไงเล่นเกมอ่ะเออจริงจังต้องชนะ
อ๋อ
จริงจังตลอด
เท่านั้น
อ๋อ
ใช่
เออก็คือมีนจะยอมน้องมาน้องจริงจังขนาดนี้เล่นเกมอ่ะ
คือจริงๆก็จริงจังนะครับ
เอาเอา
แต่บางทีมันก็แพ้เองอะไรเงี้ย
ไม่ถึงเขาแพ้เองแพ้ภัยตัวเอง
แพ้ <laughs> แพ้ภัยตัวเองเลย
เออเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงาน It's Skin มา
ครับผมก็
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากครับแล้วก็รู้สึกแบบอบอุ่นมากอย่างเวลาเราไปซ้อมเงี้ยคือก็แบบแบบ support เราดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ด้วยแบบทุกๆอย่างเลยครับครับผม
อืม อ่ะพี่มีน
ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ It's Skin นะครับที่ให้โอกาสพวกเรามาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ครับแล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆกับแฟนคลับคือก่อนหน้านี้ก็มีกิจกรรมที่ไปทะเลด้วยกันครับผมก็รู้สึกอบอุ่นครับแล้วก็รู้สึกว่าทาง It's Skin เนี่ยต้อนรับพวกเราสองคนดีมากครับผมขอบคุณครับ
อีกไม่นานนี้งานจะเกิดขึ้นแล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างกับการมาพบเราสองคนในวันนี้
ปล่อยตัวปล่อยใจ
อ่า
feel feel รอชม
เออ
โอ้จอยจอย
จอยจอย
จอย
จอยเออ
รอชม
เอ
อ่ะมาตามถึงผู้บริหาร
อ่ะ ผู้บริหาร บินมาตรงมาจากเกาหลีเลยรู้สึกไงบ้างที่เห็นความประสบความสำเร็จวันนี้
So they were asking how's today's event.
Uh, uh, we believe this uh, amazing event can provide customers to uh, experience Min and Pink's energy and uh, its skin's uh, diverse appeals of its skins. Um, everyone has their own skin concerns, and we believe the our product, the Power ten Effector, can uh, can help to solve their skin concerns at the same time. So with the ten, uh, ten individual types of active serum, we hope the Thai customers can find their own beauty as well.
ค่ะก็ทางคุณโซเฟียคอนนะคะเป็น manager ค่ะเขาก็ได้บอกว่าดีใจมากที่ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะแล้วก็ดีใจที่เขาเอ่อแฟนคลับของทั้งสองท่านค่ะคุณมีนคุณปิงได้จะได้มาสัมผัสคุณมีนคุณปิงในหลายๆหลากหลายหลากหลายด้านค่ะก็แล้วเขาก็บอกว่าอยากดีใจที่อยากให้คุณลูกค้าของทุกๆท่านนะคะที่ได้ลองตัวผลิตภัณฑ์เซรั่มของ It's Skin ที่ทางคุณมีนคุณปิงนะคะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ได้ เซรั่มได้ช่วยแก้ไขปัญหาผิวที่หลากหลายค่ะแล้วก็อยากจะให้เซรั่มตัวนี้อยู่คู่ครองใจกับคนไทยไปนานๆค่ะ
อืมเขาถามต่อเขาคาดหวังยังไงกับตลาดในเมืองไทยบ้างครับ
What's your expectation for the Thai market?
Mm, well, uh, after launching our uh, Power ten Effects, uh, it has been loved by global customers, especially in the Thai market. And we think this is very important thing to expand our brand in globally. So um, also, we hope uh, our brand can be, uh, the customer can find and access easily without, uh, regardless of the ages.
ค่ะเขาก็ คุณโซเฟียคอนนะคะก็ได้บอกว่า เอ่อตัวเซรั่มผลิตภัณฑ์เอ่อตัวเซรั่ม Power สิบนะคะได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าคนไทยได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวใหม่อย่างจากที่เราได้ปรับสูตรเป็นตัว Power สิบ Serum Advanced อะค่ะก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากในในทั้งทั่วโลกค่ะก็ ในครั้งนี้เขาก็หวังว่าอยากจะเข้ามาขยายในโซนเอเชียมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากให้ผลิตภัณฑ์ It's Skin ของเราค่ะได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าของคนไทยได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้สองหนุ่มช่วยฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ ฝากแบรนด์ อิสกิน ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวเรื่องต่างๆครับก็คือ สิบ สูตรนี้ที่ปรับปรุงมาใหม่ครับคือช่วยได้แน่นอนครับผมทั้งสำหรับใครที่แพ้ง่ายทั้งแบบเจอมลภาวะต่างๆยิ่งช่วงนี้ยิ่งหน้าร้อนเนาะก็เลย เจอมลภาวะต้องใส่แมสอีกก็สำหรับคนที่แพ้ง่ายครับผมก็คือเหมือนช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ผิวครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็อย่างที่พี่มีนบอกครับก็ฝากแบรนด์ It's Skin ด้วยนะครับก็ใครที่มีแบบปัญหาผิวอะไรอย่างงี้ก็มีเซรั่มเขามีถึงสิบสูตรก็น่าจะแบบครบถ้วนที่แบบจะแบบไป ดูแลรักษาหน้าของผิวหน้าของทุกคนได้นะครับก็ฝาก It's Skin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วิดีโอ
ขอขอรูปภาพนิ่งข้างบนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอกล้องล่างภาพนี้นะคะ ภาพนิ่งค่ะ